สวัสดีครับวิดีโอนี้จะต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราได้ติดตั้งโปรแกรมเสร็จไปแล้ว หากยังไม่ได้ฟังเรื่องตามหา QRM ด้วยการจับเวลาอาจจะดูแล้วไม่เข้าใจ ขอให้ย้อนกลับไปดูโพสต์เก่าๆก่อนนะครับ อันนี้มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้หาระดับค่าความดังเฉลี่ยเสียงรบกวนในห้องวิทยุได้แล้วนะครับ เมื่อได้ยินเสียงระดับ RMS ดังกว่าที่กำหนดจะให้สคริปต์เนี่ยทำงานนะครับ ในวิดีโอนี้จะให้สคริปต์พิมพ์ค่าเวลาออกมาทางจอภาพคำสั่งนะไม่ยากนะครับ สคริปต์นี้ผมตั้งชื่อว่า pt.sh นะครับ ซึ่งผมย่อมาจาก print time นะ print time script นะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ขึ้นต้นด้วยเชอร์แบงนะครับ ตามด้วยคำสั่ง date นะครับ ให้พิมพ์อะไรออกมา ให้พิมพ์เวลาเป็นหน่วยวินาที ตามด้วยหน่วย nanosecond นะครับ ทีนี้เราก็มาลองดูคำสั่งที่จะเรียกใช้ก็ขึ้นต้นด้วยชื่อของโปรแกรมคือ SoundMeter นะครับ เราสั่งให้มัน trig ที่ระดับเสียงเท่าไหร่ ในนี้ผมจะตั้งให้ที่ trig ที่ระดับเสียง 350 นะ RMS หลังจาก trig แล้วให้ทำ execute 1ครั้งคือหมายเลข1นะครับ เวลา execute ให้มันทำอะไร ให้มัน action ออกมาเป็น execute เสร็จแล้ว stop นะครับ execute อะไรครับ execute ไฟล์ที่ชื่อว่า script ที่ชื่อว่า pt.sh ที่ตะกี้แสดงให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสมมุติว่าเสียงวิทยุ FM เนี่ยเป็นเสียงของ QRM นะ หลังจากที่ผมรีเสียงอยู่นะ เดี๋ยวผมนี่จะให้ execute สคริปต์นี้ให้สังเกตนะครับมันจะโชว์ระดับเสียงออกมานะครับ ว่าตอนนี้มีระดับ RMS เท่าไหร่แล้วนะ เมื่อ trigger เสียงเกิน 350 เนี่ย มันจะปริ้นเวลาออกมานะครับ ลองดูนะครับ
คิดดีๆ กับดีเจปูเป้สาว
เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะพิมพ์ออกมา ตัวนี้เป็น 35 วินาทีตามด้วยหน่วยตัวหลังเนี่ยเป็น nanosec นะครับ เราจะทำอย่างเงี้ย3สถานีนะ โดยที่แต่ละสถานีเรารู้เป็นสถานีแม่ข่ายนะ สมมุติว่าเป็นสถานีแม่ข่ายซึ่งรู้พิกัด latitude longitude แล้ว และแต่ละสถานีเนี่ยก็จะได้ค่านี้3ค่า แต่ละสถานีจะได้1ค่านะ เอามาทำการคำนวณก็จะหาตำแหน่งของ QRM ได้